มาเฟียที่มันสสทที่จะมาเป็นมาเฟียเนี้ยค่ะ ให้มันหมดไป คือไม่ใช่จะตัวเองทำผิดแล้วจะมาแบบว่าให้คนนู้นคนนี้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้มัน
เขาก็เลย รวมตัวกันมาผมก็ยืนยันไปว่าผมมั่นใจ นะฮะหลังเกิดเหตุ ท่านอนุทินเนี่ยท่านก็ออกมาพูดแล้วท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่า มหาดไทยไม่มีใหญ่ไปกว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่กว่าตำรวจ ไม่มีอิทธิพลไหนที่จะมียิ่งใหญ่ นะเราฟังแล้วเราก็สบายใจ นะครับว่าผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่เข้าข้างผู้นะกลัวอำนาจเงินอำนาจอิทธิพลไปหมด
ต้องบอกว่ายังร้อนแรงต่อเนื่องครับผู้ชมสำหรับกรณีของลูกพีชลูกชายนายกเบี้ยวที่มีการเนี่ยเรียกว่าเป็นการแชร์กันในโลกโซเชียลผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่บนท้องถนนบนทางด่วนเนี่ยผู้ชมบางปะอินอยุธยาแน่นอนว่าเหตุการณ์เนี่ยคงไม่ต้องไปไล่เรียงผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงติดตามข่าวกันแล้วแต่ต้องบอกว่าเรื่องที่มันแรงไม่แพ้กันเนี่ยกับกระแสข่าวที่มันออกมาคุณผู้ชมก็คือเรื่องในพื้นที่เนื่องจากว่าชาวปทุมธานีเนี่ยบางส่วนนะผู้ชมต้องใช้คำว่าแบบนี้หรือไม่นะฮะบอกว่าเมืองปทุมเนี่ยไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ หรือเปล่าคุณผู้ชมหรือเปล่านะต้องบอกอย่างนี้เพราะเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยโอ้โหชาวปทุมธานีคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งนะฮะได้มีการเดินทางเนี่ย ไปหาบิ๊กแจ๊ส ซึ่งบิ๊กแจ๊สเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวตึงในพื้นที่เหมือนกันคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ปทุมธานีซึ่งต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้มีการเดินทางนะไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะผู้ชมมีการรวมตัวเนี่ย เรียกร้องความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดี บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มันเกิดขึ้นต้องบอกว่ามีทางด้านของบิ๊กแจ๊สนะผู้ชมพลตำรวจโทเนี่ยคำรณวิทย์ทูปกระจ่างพร้อมด้วยทีมงานเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามารับเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ย ไม่พอใจในเรื่องดังกล่าวเพราะทำให้ชาวปทุมเนี่ยเสียหายซึ่งระหว่างที่ชาวบ้านเนี่ยได้มีการออกมาประท้วงมีการชูป้ายกันเนี่ย สุดท้ายบิ๊กแจ๊สเนี่ยก็มีการให้ห้าคนนะผู้ชมเป็นเขาเรียกว่าเป็นแกนนำเนี่ยของชาวบ้านที่เดินทางมาหาบิ๊กแจ๊สขึ้นไปพูดคุยอยากให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้ก่อนฮะดูที่ป้ายที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาว่าเขาเนี่ยมีมุมมองและคิดเห็นอย่างไร ดูที่ป้ายและภาพภาพนี้คุณผู้ชมคือชาวบ้านเนี่ยบอกเลยนะว่า อำนาจเถื่อนเนี่ย เราไม่ต้องการ อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งบอกว่าไม่มีอำนาจยังกลางขนาดนี้ บ้านใหญ่ อำนาจล้นฟ้า อีกอันหนึ่งก็บอกว่าต้องการคนดี ไม่เอานักเลง หากตามภาพเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยน่าจะมากันประมาณห้าสิบคนได้จากภาพนะฮะแล้วก็มีการเนี่ยมายื่นเรื่องเนี่ยกับบิ๊กแจ๊สซึ่ง ตัวแทนชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยก็คือนางอาภรณ์ทับทิมศรีซึ่งเป็นชาวบ้านอำเภอธัญบุรีเนี่ยบอกว่า ไม่สบายใจเลย วันนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อสอบถามท่านนายกอบจ.ปทุมธานีเกี่ยวกับเหตุการณ์รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ปาดหน้ารถกระบะ จนมีผู้บาดเจ็บเนี่ยผู้ชมตามที่มีการเสนอข่าวเนี่ย กันไปเนี่ยคุณผู้ชมทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของคนปทุมธานีเสียหายนอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากผู้กระทำผิดยังอ้างอิทธิพลของพ่อและแม่และผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและอยากให้นายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ย กำจัดพวกมาเฟียในคราบของนักการเมืองไปให้หมดจากจังหวัดปทุมธานีเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพไม่ต้องการเกรงกลัวเนี่ยผู้มากบารมีเหมือนที่ผ่านมาเราลองไปฟังเสียงตัวแทนของชาวธัญบุรีพูดหน่อยฮะ
ก็มาสอบถามนายกอะค่ะว่าไอ้เรื่องที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีจัดการแก้ไขยังไงมันทำให้ชื่อจังหวัดของปทุมธานีเสื่อมเสียเนี่ยค่ะ คือแบบว่าคนทำผิดเขาก็ไม่ยอมรับผิดอะไรประมาณนี้มันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ประเด็นเรื่อง คนคนหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดปทุมเสื่อมเสียค่ะ อยากจะให้นายกกำจัดพวกมาเฟียที่มันสสทที่จะมาเป็นมาเฟียเนี้ยค่ะให้มันหมดไปคือไม่ใช่จะตัวเองทำผิดแล้วจะมาแบบว่าให้คนนู้นคนนี้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะคือแบบว่าอยากจะให้ตัวเองยอมรับผิด ไม่ใช่อาศัยบารมีพ่อแม่หรือว่าคน
อ่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเสียงของชาวบ้านที่มีการสะท้อนมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีการนำอิทธิพลเนี่ยมาทำให้คดีเนี่ย ไม่คืบหน้าและคดีเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อันนี้คือมุมมองของชาวบ้านที่ต้องบอกว่ามองว่าชาวปทุมธานีเนี่ยเสียหายและเป็นชาวธัญบุรีเองด้วยที่มีการเดินทางมาซึ่งแน่นอนว่าพอมีการพูดคุยคุณผู้ชมระหว่างบิ๊กแจ๊สกับตัวแทนเนี่ยของชาวบ้านห้าคนแน่นอนว่าบิ๊กแจ๊สมีการเปิดใจพูดนะผู้ชมบอกว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยมารวมตัวกันเยอะมาก ผมจึงได้เชิญผู้แทนเนี่ยจำนวนห้าคนขึ้นมาพูดคุยหาข้อสรุปกัน ก็ทราบถึงวัตถุประสงค์ก็ลงไปคุยกับพี่น้องประชาชนซึ่งพี่น้องประชาชนที่มากันเนี่ย มาทั่วจังหวัด พวกเขาเนี่ยไม่สบายใจเพราะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนปทุมธานีเนี่ยเสียชื่อ ที่พฤติกรรมเขิมเกริมก้าวร้าวไร้จิตสำนึกเขาก็เลยรวมตัวกันมาผมก็ยืนยันไปว่าท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้บอกผ่านสื่อไปแล้วว่า ไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎหมายลูกใครก็ไม่สนดำเนินคดีถึงที่สุดซึ่งสอดคล้องกับทางผบตรนะผู้ชมก็คือท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรที่ได้ถูกอ้างโดยญาติของคนขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู โดยมีการใช้คำเนี่ยที่ถูกแชร์กันก็คืออาต่ายอาต่ายนะคุณผู้ชมพร้อมมีการโชว์หลักฐานเป็นภาพถ่ายเนี่ย ภาพคู่กันระหว่างนายกเบี้ยวกับผบตรแม้ภาพดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนที่ บิ๊กต่ายเนี่ยจะมานั่งขึ้นแท่นเนี่ยผบตรก็ก็ตามนะคุณผู้ชมซึ่งนอกจากนี้ในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยคุณผู้ชม บิ๊กแจ๊สยังกล่าวต่อนะครับว่า ในในการที่ผู้สมัครสมาชิกเนี่ยเทศบาลสทยังมีความเกี่ยวข้องเนี่ยกับนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดัง เป็นผู้มากอิทธิพล ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวและเป็นพื้นที่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งมามาตลอดระยะเวลาสิบปีซึ่งประชาชนเนี่ยก็สอบถามว่าทำไมทีมคนรักปทุมเนี่ยถึงไม่ส่งผู้สมัครลงในพื้นที่เทศบาลตำบลธัญบุรีบิ๊กแจ๊สก็ตอบบอกว่าเราไม่มีตัวที่จะลงแข่งเนื่องจากทุกคนเนี่ยกลัวบารมีและอำนาจเงินของครอบครัวดังกล่าวเราลองไปฟังเสียงบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโท คำรณวิทย์ทูปกระจ่างดูหน่อยฮะ
แล้วมาที่อบจผมก็ ยังไม่ได้สอบถามอะไรนะครับแล้วก็ เชิญตัวแทนขึ้นมาก่อน นะครับเชิญตัวแทนห้าท่านขึ้นมาพูดคุยกันก่อน ว่าที่มาเนี่ยต้องการยังไงแล้วเดี๋ยวผมค่อยลงไปพบ นะครับแล้วผมก็พอรู้วัตถุประสงค์ก็ลงไปพบพี่น้องประชาชนก็ให้สอบถาม คือสรุป พี่น้องประชาชนชาวปทุมเนี่ย ที่เขามาเขามากันทั่วทั่วจังหวัดทั่วไป นะครับแต่เขาไม่สบายใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเสียชื่อของคนปทุมที่มีพฤติกรรม แบบนี้ทั้งเหิมเกริมก้าวร้าวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับไร้ไร้ อะไรอะไรไร้จิตสำนึก นะเขาก็เลย รวมตัวกันมาผมก็ยืนยันไปว่าผมมั่นใจ นะฮะหลังเกิดเหตุ ท่านอนุทินท่านก็ออกมาพูดแล้วท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่ามหาดไทยไม่มีใหญ่ไปกว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่กว่าตำรวจ ไม่มีอิทธิพลไหนที่จะมียิ่งใหญ่หรอก นะเราฟังแล้วเราก็สบายใจ นะครับว่าผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่เข้าข้างผู้กระทำผิด นะฮะแล้วประเด็นที่สองเขาไม่สบายใจที่ว่าการเมืองในธัญบุรีเนี่ยมันมีอิทธิพลมาแต่นมนาน นะครับมันเป็นของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง นะมาสิบกว่าปี นะครับแล้วทำให้ในจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ มันเป็นจุดบอด ทำให้พี่น้องประชาชนก็มาสอบถามว่าทำไม เหตุผลอะไรที่ผมถึงไม่ได้ครอบครัวคนรักปทุมในทีมงานเราเนี่ยถึงไม่ส่งลง แข่งที่ธัญญาผมก็ต้องตอบพี่น้องประชาชนเลยว่าเราไม่มีตัวเราจะส่งใครลงไปก็กลัวอิทธิพลไปหมด นะกลัวอำนาจเงินอำนาจอิทธิพลไปหมด
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงจากบิ๊กแจ๊สนะที่มีการ ถ่ายทอดออกมาว่าทำไมเนี่ยถึงไม่มีการลงแข่งขันในพื้นที่ธัญบุรีอย่างที่ท่านให้สาเหตุก็คือทุกคนเนี่ยกลัว ทั้งบารมีและอำนาจเงินของครอบครัวดังกล่าวอ่ะทีนี้คุณผู้ชมเราไปดูกันหน่อยนิดหนึ่งนะฮะทิ้งท้ายก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กแจ๊ส เคยต่อสู้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ต่อสู้กับคุณชาญนะฮะชาญพวงเพชรต้องบอกว่าคุณชาญพวงเพชรเนี่ยถือว่ามี backup ก็คือนายกเบี้ยวมีการต่อสู้กับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยผู้ชมในปีหกสาม ซึ่งในที่สุดเนี่ยอย่างที่เราทราบว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้แต่ต้องบอกว่าการแข่งขันในพื้นที่ปทุมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มข้น มันมีการโหเรียกว่าแลกหมัดเนี่ยกันหมัดต่อหมัดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมก็ต้องดูว่า การเมืองท้องถิ่นที่ต่อจากนี้เนี่ยมันกำลังจะเริ่มเขาเรียกว่ามันเริ่มต้นขึ้นแหละแต่มันจะมีการเขาเรียกว่าวันพิพากษาเนี่ยวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ